แตกต่างจากร้านอื่นค่ะ ร้านอื่นมันก็จะมีแบบพวกไก่พวกหมูพวกเครื่องในใช่ไหมแต่ร้านหนูอ่ะไม่มีตรงนั้นจะเป็นอาหารทะเลทั้งหมดเลยพี่สองโมงก็คือหมดทุกอย่างในร้านคือหมดแบบไม่มีอะไรเหลือเลย ถ้าเรื่องวัตถุดิบนี่จะเป็นหนูทุกอย่างเลยก็คือหนูจะต้องคัดเลยหนูเลือกของที่สดราคาหนูไม่เกี่ยงเลย สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ เป็นเจ้าของร้านตามสั่งตี๋น้อยริมเลค่ะ อาหารที่ร้านหนูราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาทค่ะ ไปจนถึง หนึ่งร้อย แล้วก็อยู่ที่ลูกค้าจะบวกท็อปปิ้งเพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยอันดับแรกเลยก็คือหมึกต้มน้ำดำค่ะ มันจะไม่เหมือนหมึกน้ำดำที่อื่นนะพี่หมึกหมึกน้ำดำที่อื่นก็อาจจะเป็นแบบหวานหวานเค็มๆแบบเดิมๆเลยของหนูจะมีเปรี้ยวมีเผ็ดด้วยค่ะกะเพราหมึกไข่ค่ะพี่กะเพราไข่หมึกแล้วก็กะเพราปูค่ะกะเพราที่ร้านหนูถ้าคนไม่ทานหวานก็จะบอกว่ามันออกหวาน แล้วก็อาจจะออกเค็มด้วยเหมือนกัน แล้วก็รสจัดค่ะร้านตั้งอยู่ตำบลปากน้ำจังหวัดระยองค่ะ ถนนอารีราษฎร์ชายฝั่งทะเลเลยค่ะ เปิดแปดโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นค่ะ หยุดทุกวันพฤหัสค่ะ